โปรดทราบ เครื่องบินของสายการบินไทยแอร์เอเชีย เที่ยวบินที่ FD4104 พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปเชียงใหม่ ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ ณ ทางออก A4 โปรดขึ้นเครื่องได้ ณ ทางออก A4 ขอบคุณค่ะ Attention please. Thai Air Asia flight FD4104 to Chiang Mai is now boarding at gate A4. Please board at gate A4. Thank you.